ข่าวดีล่าสุดผ่านครม.แล้วอนุมัติช่วยเหลือผู้สูงอายุกลุ่มนี้ งบประมาณ359ล้านบาท ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้เป็นข่าวดีของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านสำหรับการอนุมัติล่าสุดจากทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ช่วยกลุ่มผู้สูงอายุใช้งบประมาณนะคะ359ล้านบาทในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดนะคะทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มาจ่ายกลุ่มผู้สูงวัยนะคะซึ่งก็มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจัดงบดูแลกลุ่มผู้สูงวัยภาคอีสาน359ล้านบาท ในส่วนตรงนี้นะคะล่าสุดนะคะในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดหนองบัวลำพูนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไฟเขียวนะคะสำหรับ การอนุมัติงบประมาณโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะคะตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เสนอวงเงินงบประมาณรวม359ล้านบาทค่ะสำหรับโครงการบริบาลนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนและเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุรวมถึงเพื่อสร้างกลไกการดูแลผู้สูงอายุให้ครอบคลุมในทุกมิติทั้ง 5 มิติได้แก่มิติทางด้านสุขภาพ สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี โดยมุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและลดภาระค่าใช้จ่ายการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวของประเทศ ซึ่งกำหนดกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้นนะคะ 4,153,610 คน ประกอบด้วยผู้บริบาลคุ้มครอง สิทธิผู้สูงอายุพื้นที่ละ 2 คนจำนวน 322 พื้นที่ ผู้สูงอายุที่ได้รับคัดกรองสุขภาพจำนวน 3,188,077 คน ได้แก่กลุ่มติดสังคม กลุ่มติดบ้าน กลุ่มติดเตียง ส่วนพื้นที่ดำเนินการคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 20 จังหวัดในพื้นที่ 322 อำเภอได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครพนม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดเลย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอุบลราชธานี ขณะที่งบประมาณในโครงการบริบาลนะคะ มีวงเงินรวมทั้งสิ้น 359,352,000 บาท แบ่งเป็น 1 นะคะ งบประมาณดำเนินงานนะคะ 198,352,000 บาท ได้แก่ค่าจัดอบรม ค่าตอบแทนผู้บริบาล ค่าจัดกิจกรรม และค่าติดตามงาน 2 นะคะ งบลงทุน 161 ล้านบาท ได้แก่ค่าครุภัณฑ์นะคะ หรืออุปกรณ์ในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ซึ่งทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้ระบุเหตุผลของการดำเนินโครงการนี้นะคะ เพื่อรองรับสังคมสูงวัยที่ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยในระดับสมบูรณ์ คือมีผู้สูงอายุ20%ของประชากรทั้งประเทศ อีกทั้งเพื่อสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้อยู่ในชุมชนอย่างมีสุขภาพชีวิตที่ดี โดยจากสถิตินะคะจำนวนประชากรผู้สูงอายุของประเทศไทยปี 2566 ณ เดือนมิถุนายน 2566 ก็พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือภาคอีสานนั่นเองมีผู้สูงอายุทั้งหมดเยอะมาก 3,610 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 18.64% และจากข้อมูลการคัดกรองสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข 3,188,077 คน แบ่งออกเป็นกลุ่มติดสังคม 3,089,474 คน ติดบ้านนะคะ 84,945 คน กลุ่มติดเตียงนะคะ 13,658 คน ซึ่งขณะเดียวกันผู้สูงอายุยังมีแนวโน้มอยู่ลำพังคนเดียวและถูกทอดทิ้งเพิ่มขึ้นนะคะ สมาชิกในครอบครัวมีการย้ายถิ่นฐานเพื่อการประกอบอาชีพจึง เป็นประเด็นท้าทายที่ประเทศไทยต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตระหนักถึง การสร้างกลไกในระดับพื้นที่ของการมีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ ดังนั้นนะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเห็นความสำคัญของการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาสุขภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย มุ่งเน้นการป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมอย่างยั่งยืน และการสร้างโอกาสความเสมอภาคเท่าเทียมบนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุให้ครอบคลุมในทุกมิตินั่นเอง และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งงบประมาณ 359 ล้านบาทสำหรับมาตรการดูแลผู้สูงอายุนะคะในภาคอีสานนะคะ ก็ผ่านการอนุมัติจากทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ